ลดน้ำหนักเดือนหนึ่งสามสิบโล รักษาเบาหวาน รักษาโรคไตเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็มาชั่งอีกคือเก่าล่ะครับ ก็เหลืออยู่แปดสิบแปดจุดสา เอ้ย แปดสิบแปดถ้วน ลดจากมื้อวานไปสามขีดนะพี่น้อง
สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมากินอาหารลดน้ำหนักอีกคือเก่าล่ะครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่บ่มีเวลาเนาะ ก็บางคนก็สะดวกเฮ็ด บางคนก็บ่สะดวกเฮ็ดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไอ้มาเบิ่งว่ามื้อนี้ผมกินอิหยัง ลดน้ำหนักหนึ่งเดือนสามสิบกิโลครับ ผมก็ลดไปได้สิบกิโลแล้ว ในระยะเวลาสิบสองมื้อครับ ก็เป้าหมายก็คือเดือนหนึ่งสามสิบกิโลเนาะครับ นี่นี่ก็เป็นพวกเนื้อพวกหยังนี่แหละครับ เนื้อมีไข่มีหยังนี่แหละครับ เพราะว่าการลดน้ำหนักแบบผมนี่ก็คือผมบอกทุกคลิปว่าผมกินคีโตบวก ไอ เอฟ นะครับ ก็หลักของคีโตนี่คือกินมันให้หลาย แล้วก็รองลงมาโปรตีน แล้วก็คาร์บนี่บ่เกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ต่อมื้อครับ แต่ว่าหรือตัดออกไปได้ แต่ว่าผมเล่น เล่นแบบตัดเลยครับ ตัดคาร์บ ก็คันเราคีโตคือหยังติ มันก็คือการกินเนื้อกินหยังนี่แหละครับ ให้ร่างกายเราหลั่งสารคีโตออกมา มันก็หรือเลือกเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ไอ้เป็นไข่เนาะ ไข่คีโต ช่วงแรกแรกนี่ที่น่าจะอ่อน อ่อนเพลียครับ สามสี่มื้อแรกถึงอั่นบ่ทันได้เกินอาทิตย์นะ พออาทิตย์หนึ่งแล้วปึ๊บนี่นี่มันก็สิเกิดการเป็นการเบื่ออาหาร กินก็ได้บ่กินก็ได้ หิวก็กินบ่หิวก็ มัน มันบ่กินก็อยู่ได้นะครับ มันบ่ได้ยาก นี่แหละครับก็ลดไปสิบกิโลแล้วเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็เหลือไอ้แปดสิบแปดเนาะ จากเก้าสิบเจ็ด ก็เก้ากิโลล่ะ เก้ากิโลล่ะพี่น้อง เพราะว่าผมว่างหั้นผมก็บ่ได้เคร่งบ่ได้หยังปานใด ผมก็ไปงานแต่งงานหยังเนาะ มันก็มีสังสรรค์กันเล็กน้อยก็จั่งใดก็พี่น้องก็เบิ่งนะครับ ว่าว่าผมกินอิหยังแบบใดลดน้ำหนัก ลดจากเบาหวาน ลดจากความดันนะครับ ก็คันแม่นเป็นเบาหวานเนาะ คันแม่นพูดถึงนั่นนะ มันก็สิมีผลเสียต่อทุ ทุกแนวครับ เทิงต่อไตต่อตับ ไขมันพอกตับอีก ขึ้นตา ตัดแขนตัดขาอีกครับ ว่าแต่อ้วนน่ะครับ มีความเสี่ยงแหล้วครับ ก็ การกินคีโตมันบ่ได้ยากเลยครับ มันง่ายง่ายสบายสบายพี่น้อง กินอาหารแซ่บแซ่บนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าผมกินน่ะ ผมก็บ่ได้กินเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ยังมีผงชูรสอยู่เนาะ ก็มื้อนี้ก็สิมาต้มขาจักงัวบ่ แม่เลาเฮ็ดเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอาหาร เฮ็ดให้เบิ่งสำหรับเป็นทางเลือกเนาะ ก็การที่คนอ้วนนี่ มันบ่ได้มาจากการบ่ออกกำลังกายเด้อครับ มันก็หลายองค์ประกอบ คนบ่ได้อ้วนเพราะไม่ออกกำลังกาย แต่อ้วนเพราะสารอาหารครับผม อ้วนเพราะสารอาหารหลายหลายอย่างครับ คือต้นทางมันผิดพลาด ต้นทางเราได้รับสารอาหารแบบใด เราเป็นหยังคืออ้วน อ้วนญ้อนสาเหตุใด เราก็ต้องหาไอ้นี่ครับ เราก็ต้องหา อั่น สาเหตุว่าเราอ้วนญ้อนสาเหตุอิหยัง ก็พี่น้องเห็นบ่ซั้น บางคนไปออกกำลังกายไปเตะบอลซุมื้อเป็นหยังคือมีพุงมีนั่น นั่นล่ะคือการได้รับสารอาหารที่ผิดนะครับพี่น้อง ก็สรุปแล้วมันก็บ่ได้อ้วนญ้อนว่าแต่บ่ออกกำลังกายล่ะพี่น้อง แล้วคนบ่ออกกำลังกายก็บ่มีสิทธิ์จ่อยบ่ คนบ่ออกกำลังกายบ่มีสิทธิ์ผอมบ่พี่น้อง มันก็มีสิทธิ์ล่ะพี่น้อง แต่ว่าอันดับแรกเราก็ต้องเลือกอาหารให้มันถูก แน่นอนล่ะพี่น้อง จั่งใดการออกกำลังกายมันก็ดีกว่าอยู่แล้ว แต่ว่า อ้าว คันสมมุติน้ำหนักร้อยจั่งซี้ การที่เราไปแล่นไปหยังนี่ มันก็ลำบากเนาะพี่น้อง เอ้า ผมเว้าจากใจมันก็ลำบากมันก็เมื่อยเนาะพี่น้อง เมื่อยล้าทีนี้ตะบะแตกมันหิวทีนี้ร่างกายมันหิวเมื่อยล้าตะบะแตก ก็เฮ็ดให้เราลดน้ำหนักบ่สำเร็จนะพี่น้อง มันจั่งใดล่ะพี่น้องเคยตั้งใจบ่ ปึ๊บ สิเฮ็ดลดน้ำหนักจั่งซั้นจั่งซี้นี่พี่น้อง แล้วพี่น้องไปออกกำลังกายตุ้ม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  ร่างกายก็เมื่อยร่างกายก็ล้าเนาะ เราก็มันมันก็เกิดการท้อทีนี้ มันท้อน้ำหนักก็บ่ลงท้อทีนี้ สุดท้ายก็ตะบะแตกสุดท้ายก็เลิกล้มความตั้งใจนะพี่น้อง แต่ว่าการออกกำลังกายดีล่ะครับ ดีที่สุดแล้ว แต่ว่าผมก็แนะนำให้เป็นการย่างซื่อซื่อเนาะ การออกกำลังกายเราย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็ได้ หรือคันมีเวลาว่างก็ไปย่างห้าง แอร์ก็ฟรี อิหยังก็ฟรีครับ ย่างไปโลดพี่น้อง หาเบิ่งชุดเสื้อผ้างามงามไว้ คิดว่าคันกูจ่อยกูสิได้ใส่จั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็มันก็มีหลายครับบางเที่ยย่างเที่ยวไปไหว้พระไหว้นั่นแต่ว่าก็ไอ้ควบคุมเจ้าของไว้จักหน่อยคันเฮ็ดไปหนึ่งอาทิตย์แล้วมันก็บ่ยากหรอกพี่น้องคันผ่านไปอาทิตย์หนึ่งคันอาทิตย์หนึ่งเอ้ยลองเฮ็ดอีกจักอาทิตย์อาทิตย์สองลองเฮ็ดอีกจักอาทิตย์เบิ่งอาทิตย์สามไปจั่งซี้ล่ะพี่น้องคือการตั้งเป้าหมายแล้วก็ฮอดเป้าหมายหนึ่งหนึ่งอาทิตย์แล้วก็โอ้ยเฮ็ดไปเรื่อยเฮ็ดเฮ็ดได้อยู่นะก็ไปเรื่อยๆนะพี่น้องคีโตนี่คือเป็นการเป็นไข้ชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องก็สิมีการครั่นเนื้อครั่นตัวแหน่จักหน่อยแต่ว่าในเมื่อมันผ่านจุดนั้นไปแล้วคือร่างกายเรารู้จักเอาพลังงานตรงนั้นมาใช้แล้วหลั่งสารคีโตดูดไขมันออกมาแล้วก็มันก็สิสบายแหมพี่น้องร่างกายมันมีพลังงานสำรองเป็นถังนะเป็นจักโลเอ้าพี่น้องว่าแล้วคันที่น้ำหนักหลายๆนี่ไปแล่นน่ะพี่น้องคันไปแล่นปวดขาปวดแข้งกระดูกเข่าเสื่อมอิหยังอีกหลายโรคสารพัดโรคอะพี่น้องคันที่อยากออกกำลังกายก็อยากให้ลดน้ำหนักก่อนค่อยไปออกก็ได้เนาะพี่น้องอยากให้ลดน้ำหนักก่อนค่อยไปออกแต่ว่าคันออกก็ออกเบาๆพี่น้องการออกกำลังกายน่ะดีดีครับดีดีกว่าบ่ออกอยู่แล้วแต่ว่าคันผู้ใดเฮ็ดงานเฮ็ดการเฮ็ดงานก็มันก็บ่จำเป็นนะพี่น้องแต่เฮ็ดการเฮ็ดงานมันก็เหนื่อยล้าพอแรงแล้วเนาะผมนี่อยากเฮ็ดให้เป็นวิทยาทานให้พี่น้องเบิ่งว่ามันเฮ็ดได้อีหลีบ่ลดเบาหวานลดความดันจั่งซี้พี่น้องคันเราน้ำหนักลดค่าไตเราเสื่อมบ่บ่หลายมันก็ดีขึ้นน่ะพี่น้องค่าไตมันก็ดีขึ้นมันก็เป็นซุแนวครับพี่น้องเบาหวานนี่เป็นเว้าง่ายง่ายเป็นโรคเริ่มต้นที่สิรวมโรคครับความดันเบาหวานตามมาโรคไตบางคนตาบอดบางคนหยังเป็นญ้อนเบาหวานเบาหวานขึ้นตาเบาหวานเปื่อยเบาหวานอิหยังน่ะพี่น้องก็อยากให้พี่น้องสู้เบิ่งครับพี่น้องก็เทิงลดน้ำหนักไปพร้อมเอ้าบ่แม่นแต่รักษาเบาหวานลดน้ำหนักสมมุติเอาอยากเป็นบางโรงงานบางหยังเขาก็จำกัดน้ำหนักเนาะบางโรงงานเขาก็จำกัดน้ำหนักคือน้ำหนักเท่านั้นเท่านี้เท่านี้จั่งซี้นะพี่น้องบางอาชีพเขาก็เบิ่งบุคลิกภาพหรือไปสมัครงานหรือไปโอ้ยหลายอย่างพี่น้องบ่ต้องว่าถึงขั้นไปสมัครงานหรอกครับแค่ย่างขึ้นบันไดเรานี่ คันน้ำหนักเบานี่โอ้ย คือจั่งเราแบกกระสอบ สมมุติลดสามสิบกิโลคือจั่งเราแบกกระสอบมันสามสิบกิโลย่างขึ้นตึกซื่อซื่อ คันโตเราน้ำหนักร่างกายเนาะเนาะ แต่ว่าบัดเราจ่อยทีนี้ เราจ่อยมันนี่โอ้ย ธรรมดาเลยพี่น้อง แบกกระสอบสามสิบกิโลขึ้น ก็ มันก็ส่ำเก่ามันก็บ่ได้เมื่อยเพิ่มขึ้นบ่ได้เมื่อยเลือดเราก็สูบฉีดได้ดีอิหยังได้ดี แล้วเราเราเคยแบกของหนักอยู่แล้ว คือร่างกายเรานี่ เราก็สิ อั่น นั่นอยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดอั่นนี่แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวกินให้เบิ่ง
นั่นล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องกินเด้อแบบง่ายง่ายมื้อนี้ เอาง่ายง่ายวิธีลดน้ำหนักหนึ่งเดือนสามสิบกิโลเนาะ อ่า มื้อนี้ผมก็น้ำหนักอยู่แปดสิบแปดแล้วเนาะ จากน้ำหนักตั้งต้นอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดก็ลดไปเก้าโลแล้วพี่น้อง นี่ก็สังเกตเบิ่งการกินของผมก็มีส่ำนี้ล่ะ เนี่ยพี่น้อง เป็นตีนงัวเนาะ บ้านเราเอิ้นขาจัก ก็กินกับผัก ผักนี่คือก็ต้องเสริมแหน่จักหน่อยไฟเบอร์เนาะ ช่วยในการขับถ่ายพี่น้อง กินไปหลายหลายโลดบ่เป็นหยังครับของหมู่นี้ ให้กินไปกินให้อิ่มให้นั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวร่างกายมันก็สิเบื่อการกินเองอะพี่น้อง นี่ก็ต้มขาข่อต้มนี่มันสิได้สารอาหารหลายครับพี่น้อง การลดน้ำหนักนี่บ่จำเป็นต้องอดครับพี่น้อง เรากินให้แซ่บกินแนวมักเรานี่ล่ะ รึไปกินนำร้านนำหยังก็ให้เบิ่ง แต่ละร้านมันก็บ่คือกันเนาะ การปรุงเทคนิคการปรุงวิธีการปรุงใส่นั่นใส่นี่ใส่เครื่องปรุงใส่หยังมันก็คนละอย่างกันพี่น้อง อ่า แต่ว่าการกินคีโตนี่เราก็ต้องเพิ่มเกลือเด้อ เพราะว่ามันเผาผลาญเกลือเนาะ เอ่อ ในรูปแบบพวกน้ำปลาน้ำหยังก็ได้ มันก็เพิ่มโซเดียมเพิ่มหยังไป เพราะว่าบ่ซั้นเราขาดแร่ธาตุเนาะพี่น้อง เราบ่จำเป็นต้องไปซื้อเกลือชมพงชมพูแพงแพงดอกพี่น้อง เกลือบ้านเรานี่ก็นั่นแล้วพี่น้อง ใส่หยิบหนึ่ง กินน้ำหลายหลายนี่พี่น้อง แต่ว่ากินคีโตนี่มันเฮ็ดให้เรากินน้ำหลายอยู่แล้วพี่น้อง การกินน้ำหลายนี่มันก็ช่วยระบบเผาผลาญเราให้มันดีขึ้นน่ะพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างเราก็กินน้ำหลายเราก็ลุกไปกินน้ำดู๋ เราก็ลุกไปเยี่ยวดู๋พี่น้อง เป็นการออกกำลังกายเป็นการ อ่า คาร์ดิโอไปในตัวเนาะพี่น้อง ก็นี่ล่ะสลัด ผมก็อยากมีผักหลายหลายอยู่ดอก แต่ว่ามันหาได้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง กินไปนี่ล่ะพี่น้อง กินให้แซ่บให้นั่นบ้านเรานี่ล่ะ แจ่วก็เป็นแจ่ว อั่น บีดอกขม ผมมักกินขมขมแหน่ จักหน่อย บ่จักหน่อยล่ะหวา แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็เริ่มที่ว่าเป็นเบื่อเบื่อแล้วพี่น้อง มันกินมันก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันหั้งอิ่มไว มันบ่คือเก่า คือร่างกายเรามีโปรตีน ร่างกายเรารู้จักหม้องเผาผลาญพลังงานได้แล้วพี่น้อง กินไปนี่ล่ะ เนี่ย พวกเอ็นพวกหยังพี่น้อง กินเอ็นบำรุงเอ็น กิน แต่กินเลือดไก่เลือดหยังมันก็บำรุงเฮ็ดให้เลือดดีเนาะ มีพวกธาตุเหล็ก มีพวกหยังพวก นี่ล่ะพี่น้อง ก็กินเอ็นบำรุงเอ็น แต่ว่ากินไขมันเพื่อลดไขมันเดะ อยากได้ส่วนใดก็กินอันนั้นครับ อยากได้ส่วนแข็งแรงของกระดูกก็ต้มเล้งต้มนั่นไปล่ะพี่น้อง อยากได้ผิวพรรณ อั่น ผิวปึงปัง ปึงปังอิหยังนี่ล่ะ อั่น เปล่งปลั่ง เอ้อ เราก็กินพวกหนังพวกนี้หลายหลายครับ ก็บ่แม่นหนัง บ่แม่นว่าสิให้ไปกินมันกินหมูติดมันเลยเดะ เบคอนจั่งซี้ก็กินพอประมาณน่ะพี่น้อง แต่ว่าอยากให้เน้นอยากให้เน้นโปรตีนนี่ล่ะพี่น้อง เนี่ย ผมก็กินจั่งซี้ล่ะ เดือนหนึ่งผมตั้งเป้าไว้สามสิบโลก็คือเว้ากับพี่น้องซุคลิปล่ะ มันก็สิช่วยกินแบบนี้มันก็สิช่วยเรื่องไขมันพอกตับ ช่วยลดเบาหวาน ลดความดันได้พี่น้อง อื้อ คนอ้วนน่ะมีภาวะไขมันพอกตับอยู่แล้ว บ่เชื่อลองไปตรวจเบิ่งครับ เราก็มารักษาเจ้าของ เอาแบบนี้ล่ะ ดีกว่ามันเป็นแล้วค่อยไปรักษานั่นมันวุ่นวาย มันปลายเหตุแล้วครับ การจัดการนี่ครับ จัดการที่ต้นเหตุ อันดับแรกต้นเหตุคือหยัง คือการกินนี่ล่ะพี่น้อง การนำเข้าไปร่างกายนี่ล่ะ อันดับแรกเลย มีสลัดมีหยังนี่ล่ะง่ายง่ายพี่น้อง มีผักอันใดก็ใส่ผักอันนั้น มีผักบงผักบุ้งมีหยังก็ใส่อันนั้นพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนขี้คร้านเฮ็ดอาหารเนาะ ก็ซื้อต้มซื้อหยังก็ได้ ซื้อแกงจงแกงจืดก็ได้ ซุมบ่ใส่เส้นก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกเส้นน่ะพี่น้อง เส้นนี่ก็อันตรายพี่น้อง นี่แหละพี่น้องการจัดการน้ำหนักของผมนะ ผมก็เลือกกินคีโตนี่ล่ะ แต่ว่าสิให้คีโตร้อยผมก็บ่ บ่ร้อยเนาะ ผมก็ยังใส่ผงชูรสอยู่ แต่ว่ามันก็ลดการกินข้าวแล้วล่ะ ก็บ่ได้กินข้าวกินนี่แล้วล่ะพี่น้อง มาสู้ด้วยกันพี่น้อง พึ่งเจ้าของดีกว่าไปพึ่งไสยศาสตร์ตั่ว ไสยศาสตร์มันเรื่อง เรื่องงมงายพี่น้อง ผมก็มาชวนพี่น้องกินจั่งซี้ล่ะ เอ้า จั่งซั้นเนาะครับพี่น้อง สวัสดีครับ